สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พี่ทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้ว <laughs> นี่เป็นชิ้นๆ เรื่องรื้อแล้วขอให้บอกเรื่องประกอบแล้วอย่ามาบอกกัน <laughs> รื้อเสร็จนะฮะรื้อเสร็จปุ๊บ ก็จะลาป่วยทันทีเลยครับ ดูเลยเต็มไปหมดนะครับ กับเครื่อง Ford Fiesta ไม่ได้เสื่อมตามสภาพการใช้งานนะฮะ เสื่อมจากอุบัติเหตุนะครับ แต่ก็พอจะอธิบายคร่าวๆสำหรับเรื่องรถที่ ใช้ชีวิตประจำวันได้เนาะ อันดับแรกนะครับสำหรับรถที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถที่ชอบยืดอายุการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถที่ดูแลแต่ดูแล น้อยไปนิดนึง นะ นี่ครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาดำมากหรือฝาครอบวาล์ว ใครได้เปิดออกมาแล้วมีเขม่าดำเกาะเยอะนะฮะ เนี่ยครับ นี่ฮะเขม่านะครับ เกิดจากการเผาไหม้นะครับ ของ การจุดระเบิดเผาไหม้ของเครื่องยนต์ กำลังอัดลอดลงครับลอดลอดลอดมาแล้วบริเวณพวกนี้จะร้อนนะครับ ลอดลงมาแหวนอัดตัวที่1แหวนอัดตัวที่2แล้วก็แหวนกวาดน้ำมันนะครับ นี่นะฮะโอ้โหซูเปอร์ซูม มันไม่โฟกัสครับนี่ครับ มันตายเลยนะครับแหวนน้ำมันเนี่ยล็อกติด ไม่มีการขยับตัวเลยนะครับเนี่ยฮะ เกิดเขม่าแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ยกำลังอัดหลอดลงนะครับ ก็ที่รื้อนี่ส่วนมากก็จะเจอหลายๆคันนะฮะเนี่ยลูกสูบก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับแต่ก็เริ่มบางแล้วไม่เป็นไรครับ ก็คือใช้ได้ครับ แต่ที่เห็นนี่คือแหวนน้ำมันนะฮะแหวนกวาดน้ำมันนี่ตายสนิท อันนี้คง แต่ถ้าเป็นคนตายแล้วตายเลยนะครับแต่ถ้าพวกนี้ก็ <laughs> ยังพอออกมาล้างแคะแกะเกา แยงแยงแซะแงะๆก็อาจจะฟื้นคืนนะครับ เครื่องตัวนี้ให้รื้อจริงๆแล้วให้รื้อทำพวก เสื้อสูบนะครับที่เสื้อสูบแตกที่ผมบอกเครื่องตัวนี้ แต่เดี๋ยวผมจะรื้อ รถอเมริกาอเมริกัน เวลาก็ทำประกับ ก้านมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ นี่ฮะ แล้ว แบริ่ง หรือว่าชาร์ปอกชาร์ปก้านอะไรพวกเนี้ย จะไม่มีสลักล็อกนะครับ ไม่มีร่องเอาไว้ล็อก ปึ๊บ จะแกะให้ดูนะครับ หน้าตาเป็นงี้นะครับบางคน เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยรื้อมาหุยเฮ้ยมันเป็นงี้วะ <laughs> นี่ครับ นี่นะฮะ มันเหมือนแตกเลยใช่ไหมครับเนี่ยเหมือนแตกเหมือนหัก นี่ครับเหมือนแตกเหมือนหักเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ แล้วก็จะไม่มีร่องบากเอาไว้ใส่ ชาร์ปนะฮะเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีร่องบากเลยนะครับ คือ พวกนี้เขาผลิตมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเหมือนแตกนะครับเหมือนแตกเหมือนหักนะครับ เขาตั้งใจผลิตมาเป็นแบบนี้เลยครับ มันเป็นแบบนี้ครับถ้าใส่ผิดด้านปุ๊บมันจะประกบไม่เข้ารอยเดิมนะ อย่างนี้ถ้าเราประกบถูกนะครับ ไม่ กบไปปุ๊บ นี่ นะครับถ้าเราประกบถูกด้านนะครับมันจะเข้ารอยสนิทพอดี แป๊บนึง ถ้าเรากลับด้านมาไหลนี่มันจะเกยมันจะห่างกันนะครับ เนี่ยมันจะเข้าตามรอยอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรากลับด้านนี่ มันจะคนละโลกเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นี่ฮะ นี่ด้านไหนแน่วะ ด้านนี้ถูก อันนี้ถูกครับ เนี่ยจะแนบสนิทครับ แต่ถ้าเรากลับด้านมาไหลใส่ไปปุ๊บนี่ปัญหาเกิดนะครับ ขันน็อตไม่ตึง อาจจะแตกซ้ำด้วยนะครับ เนี่ยกดไงก็ไม่ลงรอยครับเนี่ย กดไงก็ยังเกยกันอยู่นะครับเนี่ย ครับกดไงก็ยังเกยนะครับมันไม่เข้ารอยกัน รถกระบะบาง ยี่ห้อก็เป็นนะครับแบบนี้ ผมจำไม่ได้ว่า Ford Ford Ranger หรือว่าตัวใหม่ๆครับพวก โปหรือว่า BT 50 Pro อะไรเงี้ย Ford หรือว่าเชฟ ก็จะคล้ายๆเงี้ยนะครับ เบนซินก็ลูกสูบก็จะเล็กหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เครื่อง 1,600 นะครับ เครื่อง 1,600 ครับเครื่องไม่แพงครับเครื่อง 1,600 <laughs> วางเงี้ยเดี๋ยวค่อยประกอบ อันนี้ก็รื้อไว้ก่อนนะครับรื้อไว้ให้เจ้าของ ที่แรก ผมดูทรงแล้วว่าจะเชื่อมในนี้มันเยอะฮะเยอะมากเยอะเกิน ต้องส่งลงกลึงนะครับ แต่ผมบอกว่าเชื่อมไม่ได้หรอก มันโหดร้ายเกินนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะ นี่ครับ แต่ฝั่งนี้ครับสุดยอด ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่ครับราวลานแตกกระจายนี่เหลือแค่มันกระเด็นออกแล้วเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะ มันสำคัญตรงที่ว่ามันอยู่ตรง กองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็แตกนะครับ ชุดหน้าฮะแต่ซื้อ ลุงก็ซื้อ อะไหล่มาแล้วนะครับ แตกหมดเลยครับจะส่งลงกลึง เห็นลงกลึงพวกเขาบอกว่ากลึงทำได้ครับเชื่อมได้โหดๆอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวผมก็อยากจะรู้ไงว่าเขาจะเชื่อมได้ไหมก็จะเชื่อมแล้วก็ทำเกลียวใหม่นะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากจะไปยุ่งกับ เรื่องนี้นะครับเนี่ย เรื่องเลขเครื่องนะครับ คือถ้าเชื่อมได้ก็ต้องเชื่อมนะครับ อะไรพวกนี้อ่างอะไรก็ซื้อมาหมดแล้วเดี๋ยวส่งลงกลึงเชื่อมเพราะว่าเห็นผมไม่ค่อยมีเวลาทำงานนะ แกก็เลยเดี๋ยวเอาไปให้พวกเขาทำให้ลงกลึงใหญ่นะครับแถวพระประแดง ส่วนระบบเกียร์นะฮะตัวเฟียต้าตัวนี้จะเป็นดูโอคัตนะครับที่เขาบอกว่า มีปัญหาบ่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยที่ เขามีปัญหาเขาฟ้องกันอะไรกัน เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ shift นะครับ ใช้มอเตอร์เนี่ยมอเตอร์2ตัว มันถ้าเทียบกันนะครับ ถ้าผมเทียบกับ10ล้อนะมันจะไปเหมือนกับ ZF หรือเปล่า พวก ZF 16 speed หรือว่าพวกเกียร์อะไรนะ ไอเกียร์กึ่งเกียร์ smooth หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ที่คล้ายๆกันที่เห็นจะๆเลยก็น่าจะเป็นเหมือน ZF นะครับ เนี่ยคล้ายๆกัน แต่เป็นรถเก๋งนี่ตัวนี้ Ford Fiesta จะมีมอเตอร์2ตัวนะครับ มันจะดันก้ามปูข้างในนะครับ2ชุด จะเป็นเกียร์เลขคู่ เลขคี่นะครับ ชุดคลัตช์นี่ เนี่ยเหมือนเกียร์ธรรมดานะ ชุดคลัตช์ข้างในนี่มีแผ่นคลัตช์2ชุดนะครับ2แผ่นนะครับมีจานคลัตช์2ชุดนะครับอันนี้เป็นจานคลัตช์นะ1อัน2อันอยู่ข้างในนะครับ ตัวเนี้ย ห้ามถอดแยกงี้เลยนะครับ ถ้าถอดออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บถอดชักออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บนี่ใส่คืนเข้าไปใช้ไม่ได้นะครับต้องมีเครื่องมือในการ ใส่นะฮะเพราะของผมก็มีนะครับเมื่อก่อนทำบ่อยนะ ยำเนี่ย ลูกเกียร์แตกเนี่ยยำเอาเสื้อลูกเก่ามาใส่นะครับ ไม่มีอะไรเลยข้างในนี่เหมือนเกียร์ธรรมดาบ้านเราแบบ โจ้งๆโล่งๆเลยครับข้างในเนี่ยไม่มีอะไรอะ แต่สมองเกียร์มันอยู่นี่ครับเนี่ยครับ เนี่ยกล่องสมองเกียร์มันอยู่ที่นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับ เป็นกล่องเครื่องกับกล่องเกียร์แยกกัน เนี่ยฮะจุดด้อยที่เขาเอามาฝังไว้อย่างนี้ พอมาใช้บ้านเรานี่ ถ้าน้ำท่วมนะครับ ลุยน้ำนะฮะ เรียบร้อยเลยครับ แล้วก้ามปูนี่ต้องใช้มอเตอร์ตัวนี้ดันนะฮะ พอเวลาชุดรางก้ามปูเนี่ย มันน้ำเข้าใช้เป็นนานๆจระบีแห้ง มันจะทำให้การเข้าเกียร์มีปัญหานะครับ บางทีเกียร์ไม่เข้าหรือเกียร์วืดนะครับ การกินของแผ่นคลัตช์นี่ก็จะเอียงนะฮะไม่เสมอกันนะที่ผมเคยรื้อแล้วชุดนี้ก็เป็นหลักหมื่นนะครับ หมื่นปลายหรือ 20,000 กว่านะฮะเป็นของเนี่ยยี่ห้อนี้จะทำให้นะครับเนี่ย LUK นะครับ นิสสันนาวาร่า ชุดคลัตช์แบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น รถกระบะนี่ก็จะเป็นนาวาร่าฟอร์ดนะครับ จะเป็นของ LUK นะฮะ ทำผลิตขึ้นมานะครับ แต่เกียร์รุ่นนี้ขับสนุกนะฮะขับสนุกว่าปุ๊บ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 แบบเล่นเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยครับ แค่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เฉยๆถ้าเป็น10ล้อเหมือนฮีโน่พวก ZF นะครับ หรือว่าเกียร์ smooth เนี่ยคล้ายๆกันนะฮะ เขาก็ปรับเปลี่ยนเป็นการพัฒนานะครับ แต่มันไม่ค่อยทนนะครับ ผมบางคันก็ 80,000 โล บางคันก็แสนนิดๆ ก็มีปัญหาแล้วนะฮะ นอกจากเกียร์แล้วก็จะมาเจอเกี่ยวกับเรื่องท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำ oil cooler จะเสื่อมสภาพนะครับ ประมาณสักแสนกว่าโล ถ้าไม่ได้ดูแลดีๆ นี่เสื่อมง่ายๆเลยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ เนี่ยท่อน้ำพวกเนี้ย เนี่ยมันบอบบางมากเลยนะฮะพอเราใช้ไปนานๆปุ๊บมันจะ O-ring เนี่ยครับเนี่ย O-ring เนี่ย O-ring มันจะแบนราบนะฮะเนี่ยแบนราบแล้ว แล้วมันอาจจะโก่งได้นะครับ เพราะมันโดนขี้เกลือดันนะครับ เนี่ยครับ แต่ตัวรถนี่โฉมนี่มันแหมมันน่าใช้อ่ะ <laughs> แต่มันมาเสีย พวกเนี้ยครับ มันไม่ได้อยู่เหมือน10 ปีเหมือนบ้าเหมือน รถยี่ห้ออื่นนะครับ บางยี่ห้อนี้อยู่ได้แบบ8 ปีไม่ค่อยเป็นไรนะ แต่ถ้าคนรักษาดีๆก็ใช้ทนนะครับ แต่ก็ต้องอาจจะชุดเนี้ยอาจจะต้องไปเสียเงินกับชุดนี้เยอะนะครับ ชุดระบบเกียร์นะฮะที่เมื่อก่อนที่เขาอะไรนะออก เป็นข่าวแล้วก็ประท้วงกันเนี่ยแหละ เรื่องเกียร์ ยิ่งถ้าไปลุยน้ำนี่น้ำท่วมนี่ไปลุยกันเพลินเลยนะครับ บางคนเขาใช้เขาไม่รู้หรอกครับ ว่าข้างในมันไม่ใช่ torque นะครับ มันก็เป็นชุดแผ่นคลัตช์เป็นหวีคลัตช์เหมือนกันนะฮะ มันก็จะมีแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับ มันยกใส่ได้เลยนะฮะเพราะเขาล็อกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็นของเก่าแล้วเราถอดมาซ่อมเกียร์นะฮะก็จะซ่อมเกียร์เราถอดออกมา เวลาจะใส่เราต้อง มีวิธีการล็อกนะครับ ล็อกชุดคลัตช์ชุดนี้ให้อยู่ ให้เสร็จนะฮะแล้วก็มีแล้วต้องถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกแล้วก็ไขนับรอบนะครับ ไขเพื่อปลดล็อกนะฮะดันหวีคลัตช์ให้ออกนะครับมันก็จะมีวิธีทำอยู่นะครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ทำลืม <laughs> ลืมนอกจากว่าคนที่ซ่อมฟอร์ดทุกวันทุกวันนะก็จำได้นะหมุนกี่รอบคลายกี่รอบหมุนเข้า กี่รอบหมุนออกกี่รอบหมุนตัวไหนก่อนนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับเพราะผมจดไว้ <laughs> อะไรที่เราทำบ่อยๆแล้วก็กลัวลืมเราก็จดไว้นะครับจดบันทึกเอาไว้นะฮะไม่ได้ทำเป็นวิดีโอเมื่อก่อนไม่ได้ทำ YouTube นะครับเลยไม่ได้ จดบันทึกไว้ถ้าเมื่อก่อนทำ YouTube มาหลายๆปีนี่ก็จะน่าจะแบบ มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเยอะนะครับเมื่อก่อนนี่งานผมเยอะมากเลยก็เลยไม่ได้ทำนะแล้วไม่อยากทำเลยเมื่อก่อนเนี่ย แต่ทุกวันนี้พอมาทำ YouTube ลองมาทำเล่นๆดูมันก็ นะไอ้ที่ผ่านๆไปมันก็เสียดายไปเยอะนะครับแต่ก็ช่างมันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว เนี่ยผมเชื่อเลยว่า ลุงแกต้องมีเสื้อสูบมาใหม่แล้วแต่แกจะเอาไปเชื่อมก่อน แกจะลองเอาไปเชื่อมก่อนว่าใช้ได้หรือไม่ได้ รื้อเสร็จแล้วครับเดี๋ยวโทร ให้เขามาเอานะฮะ ส่วนฝาสูบนี่ไม่เป็นไรหรอกครับพวกนี้มันเป็นรถแบบเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาน็อตเนี่ยผมรื้อผมก็จะ mark ไว้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะประกอบ เวลาประกอบก็ อันนี้ที่เขียนไว้นี่กันมันหลุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไอ้ เพลาลูกเบี้ยวเนี่ย camshaft เพลาลูกเบี้ยวพวกนี้มาวางประกบไว้ แล้วก็ยกเข้าไปเก็บนะครับเวลาทำเอาเสื้อมาแล้วอ่ะถึงจะมาไล่ล้างประกอบนะครับ ถ้าอยู่แบบนี้มันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันมีน้ำมันเยิ้มอยู่มันอาบน้ำมันอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าแกจะเอาไปตอนไหนแล้วก็จะได้กลับมาวันไหนนะครับ ก็ต้องเอาวางเป็นกองนี้ไว้ก่อน น็อตทุกตัวผมก็ mark สีไว้หมดแล้วว่าแล้วก็แยกโซนไว้นะครับว่าชุดขวาชุดซ้าย ชุดฝั่งไอดีชุดฝั่งไอเสียชุดหน้าเครื่องชุดหลังเครื่องยึดหัวหมูเลยนะครับผมจะแยกไว้หมดเลย ไม่เอามากองรวมกันเป็นถาดเดียวนะฮะมัน ถ้ากองรวมกันเป็นถาดเดียวเนี่ยมันจะน็อตมันจะปนกันนะครับนี่ฮะเอาผมแยกเอาง่ายๆเลยนะครับน็อตเนี่ย น็อตฝาหน้านะครับเนี่ย น็อตฝาหน้าปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย น็อตปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าคนที่เขารื้อแล้วเขาไม่สังเกตนะครับ มันจะต่างกันนะฮะ อันนี้จะเป็นน็อตขาวนะครับ นี่ฮะน็อตขาวนะครับ พวกนี้น็อตขาวจะยึดแต่เสื้อนะครับ ส่วนน็อตดำเนี่ยฮะมันจะมีน็อตดำ นี่ครับมันจะยึดกด O-ring ครับตรงนี้3ตัว นี่ครับปึ๊บ วันนี้เครื่องเดิมๆนะไม่เคยถอด จะยึด3ตัวนี้ครับ เนี่ย แต้มมาไว้ เพราะว่าไม่ได้ทำประจำครับนานๆทำที นะฮะ ก็จะตามนี้ครับ ส่วนตัวนี้หักไปแล้ว ก็จะแยกเอาไว้หมดนะครับน็อต จะแยกไว้หมดถ้ารื้อเครื่องทั้งตัวก็จะแยกเอาไว้นะครับ บางตัวรถเครื่องบางตัวจะอาจจะเป็นน็อตน้ำมันนะฮะบางทีมีรูนะครับเป็นน็อตเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รื้อปุ๊บประกอบปั๊บเลยนะครับมันต้องใช้เวลาหลายวันนะ กว่าจะได้มาประกอบก็ต้องเอาแต้มไว้อย่างนี้ก่อนพอเวลาเราไล่ประกอบเราก็มาไล่ เรามาล้างนะครับไล่ล้างแล้วค่อยประกอบ มันจะจำง่ายนะครับมันจะจำไม่ยากใครอย่างใครที่รื้อๆโยนใส่ถาดเดียวกันเนี่ย เรามานั่งล้างเสร็จแล้วมาคุยที่หลังเนี่ยผมว่ามัน <laughs> เสียเวลาครับ แต่นี่ผมก็ทำแบบนี้นะครับไม่ว่าเครื่องไม่ว่าเกียร์อะไรนี่ผมก็ รื้อผมก็ mark ของผมเอาไว้นะครับในการถ่ายคลิป ถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยส่วนมากก็เป็นการถ่ายรูปนะครับรูปผมเนี่ยเราก็ล็อกถ่ายรูปไว้แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่าย ถ้าถ่ายก็ถ่ายอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะความจำมันเต็มครับ เพราะว่าเวลาเราถ่ายแล้วเราต้องเก็บไว้หลายวันนะ บางทีต้องทำเครื่องเสร็จนะประกอบเสร็จถึงจะได้ลบนะครับ ลบรูปออก เพื่อให้โทรศัพท์มันไม่การ์ดมันไม่เต็มนะครับ นี่ขนาดมี memory card นี่ยังเออเลย <laughs> เดี๋ยวไล่เก็บ ใส่ถาดนะครับถาดเยอะครับถาดผมไม่ต้องกลัวถาดเพียบเลย ป้องกันลืมนะครับแล้วก็วางไว้เป็นโซนของมันเลยนะฮะชุดเกียร์นี่ก็ ตัวนี้เกียร์นี่ไม่ได้โดนกระแทกอะไรนะครับ อาจจะมีข้างหลังบ้างนะฮะ ไฟอันนี้กล่อง เกียร์นะครับเนี่ยอยู่เนี่ยครับ ถ้าอยู่ในรถนะฮะตัวนี้อยู่ด้านซ้ายรถครับข้างบนนี่ข้างบนข้างหน้าจะเป็นชุดหม้อน้ำนะแล้วก็ข้างบนจะเป็นกรองอากาศนะครับ พอข้างบนเป็นกรองอากาศพอมองไล่ลอดกรองอากาศมาก็จะเห็นกล่องเกียร์นะ เนี่ยครับ กล่องควบคุมมอเตอร์นะในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เพื่อให้เปลี่ยนด้วยแบบว่าความนิ่มนวลนะมันจะมีมอเตอร์ตัวล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยครับ ตัวบนหนึ่งตัวนะครับสองตัวข้างในมีก้ามปูสองชุด แต่ส่วนข้างในนี้ก็คือเป็นเฟืองเกียร์ธรรมดาธรรมดาเราเนี่ยครับ แต่ในชุดก้ามปูตรงปลายก้ามปูก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกก็เลยต้องเน้นเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเกียร์นะครับมันไม่ใช่แบบใช้น้ำมันทั่วไปได้นะครับ มันต้องไปเลี้ยงรักษาอุณหภูมิ เพื่อไม่ให้พลาสติกที่มันคล้ายๆไฟเบอร์นะขาวๆเนื้อขาวๆข้างในอ่ะมันมีหลายตัวอยู่ป้องกันมันละลายนะครับ แต่ข้างในก็คือเป็นชุดเฟืองเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาเราๆทั่วไปนะฮะ แค่ใช้ อิเล็กทรอนิกส์สมองกล ในการควบคุม การเปลี่ยนเกียร์นะครับ มันจะเปลี่ยนแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เวลาเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหา เอาง่ายๆแค่หัวฉีดทำงานไม่สมบูรณ์กับหัวเทียนทำงานไม่สมบูรณ์นี่รูปถลายลื่นถลายนี่จะขึ้นเลยนะครับ เกียร์จะเปลี่ยนไม่ smooth เลยนะฮะเกียร์มันจะทำงานแบบไม่ 100% มันจะเหลือประมาณสัก 70% นะครับ อันนี้ชุดหลังนะครับเนี่ยเป็นจาน flywheel จานสตาร์ทนะครับ ถ้าเป็น flywheel รถธรรมดาเกียร์เครื่องธรรมดาก็จะไม่มีรูเงี้ยก็จะเป็น flywheel ตันเลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดคลัตช์แปะล็อกน็อต ตัวนี้มันใส่ได้แค่ท่าเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะมีรูเอาไว้ล็อก เพราะตรงนี้มันเอาไว้อ่านสัญญาณเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ฮะ CKP นะครับ สัญญาณเพลาข้อเหวี่ยง จะมีเซ็นเซอร์จี้อยู่ด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย รูฝังเซ็นเซอร์นะครับ ชุดคอยจุดระเบิดก็เป็นกึ่ง direct นะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น direct coil นี่ก็จะเป็นคอยที่เสียบ บนฝาสูบโดยตรงนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นคอยลูกเดี่ยวแล้วยังใช้สายหัวเทียนอยู่นะครับ ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะฮะของแท้ เพราะคอยนี่ก็ไม่รู้กี่พัน สายหัวเทียนก็น่าจะพันกว่าครับหรือว่า 2,000 กว่าบาทนี่แหละ ถ้าใช้ดูแลรักษาดีก็อาจจะคุ้มนะครับการใช้งาน แต่ถ้าขี่โหดๆนั่นๆหน่อยก็อาจจะไม่ทนนะครับ ถ้าดูแลไม่ถึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่อง ระบบหล่อเย็นนะครับ ถ้าดูแลไม่ดีก็อายุสั้นนะฮะบางทีก็แสนโลนิดๆก็มีปัญหาแล้วนะครับ บางคันผมก็เจอส่วนมากเจอ 80,000 นะ 8-9 หมื่นโลก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ แล้วแต่บางคนก็โดนเลือกถ้าแสนบางทีก็มีแสนกว่าโลก็ เจอเรื่องพวก oil cooler นะครับรั่ว มันจะอยู่ oil cooler จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ขั้นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นลูกสี่เหลี่ยมมนๆนะครับ ใหญ่ๆ สีขาว ปกติจะใส่กรองน้ำมันเครื่องเลยก็ได้นะฮะ แต่เขาทำ oil cooler ตัวระบายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อท่อน้ำเข้ามา วันดีคืนดีนะครับ วิ่งไปนะฮะท่อพักน้ำเนี่ยน้ำมันจะเป็นแบบขุ่นๆนะครับ จากสีชมพูนี่หรือว่าสีเขียวก็จะเป็นขุ่นๆเหมือนกาแฟนะครับ ถ้าสังเกตมีคราบน้ำมันเครื่องใน ตัวถังพักหม้อน้ำนะฮะ ก็ ให้สันนิษฐานไว้นะครับ อาจจะ oil cooler รั่วนะครับ รั่วเข้าน้ำมันเครื่องจะดันเข้าในระบบน้ำนะฮะแล้วก็ น้ำก็จะเข้าเครื่องด้วยครับ สลับกันไปฮะทั้งดันทั้งดูดสลับกันเข้านะครับ มันก็จะเต็มระบบฮะทั้งในตัวเครื่องด้วย แล้วก็ในระบบของหล่อเย็นหม้อน้ำด้วยนะฮะ ถ้าน้ำมันเข้าเยอะๆนะครับ รุ่นนี้ หรือว่ารุ่นที่ เรนเจอร์ก็เป็นนะครับเรนเจอร์พวก2.2 BT 10 Pro อะไรอย่างงี้บางคันก็ oil cooler ก็รั่วนะครับ แล้วก็ไปปนกับน้ำ ถ้าปล่อยนานก็คือข้อเสีย นอกจากทำให้หม้อน้ำตันระบบเครื่องยนต์มีน้ำปนนะครับข้อเสียก็ท่อพวกนี้จะบวมเลยนะครับ จากแข็งๆเนี่ยนิ่ม บวมนะฮะใช้ไปพอเราเปลี่ยนล้างใช้ไปครับ แตก เนี่ยครับข้อเสียของ oil cooler รถสมัยนี้ฮะอันนี้ที่พูดนี้ก็คือมันเจอจริงๆนะครับ มันเจอหลายคันแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นก็มีนะฮะ แล้วแต่ว่าใครจะเป็นนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลระบบ หล่อเย็น ดีๆนะฮะ ระบบหล่อเย็นของ เครื่องยนต์นะครับ ก็คือใช้น้ำยาหม้อน้ำหรือว่า coolant เนี่ยครับ ใช้ของดีๆไปเลยครับ ไม่ต้องไปใช้ครับไอ้100 กว่าบาทเลยอะบางที มันไม่ได้ช่วยอะไรครับ แค่มันรั่วแล้วมันเห็นสีเฉยๆ แต่ ระบบหล่อเย็นน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย ถ้าเป็นของดีๆนี่มันจะมีสารหล่อลื่น อุปกรณ์พวกปั๊มน้ำแล้วก็ไปเคลือบพวกเสื้อสูบอะไรพวกนี้ไม่ให้เกิดสนิมไม่ให้เกิดขี้ตะกั่นนะครับ เนี่ยฮะถ้าน้ำยาหม้อน้ำเราดูแลดีๆหม้อน้ำก็จะไม่ค่อยรั่วนะครับ ไม่ค่อยรั่วไม่ค่อยตันนะครับ ปั๊มน้ำก็จะใช้ได้ทนนะครับ เวลาเราใช้น้ำยาผิดประเภทผสมกันก็อาจจะทำให้หม้อน้ำรั่วได้นะครับ ก็ต้องดูแลดีนะครับหมั่นสังเกต รถของท่านนะ ถ้าอยากใช้กันนานๆบางทีออกเทศกาลนี่ใกล้จะถึงแล้วครับ ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวขึ้นเขานี่อาจจะมีปัญหานะฮะดูแลดีๆนะครับ เวลาเราขี่เราไม่ได้ขี่ไกลนะฮะอยู่ในเมืองแต่บางทีเราขี่แล้วพาครอบครัวไปเที่ยว อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้ามีปัญหานะฮะถ้าเราอยู่กรุงเทพนะครับ ยอมถ้าเป็นปัญหาถึงขนาดเครื่องพังเนี่ย ยอมใส่รถสไลด์กลับมาอู่ที่เราทำประจำดีกว่านะครับ อย่าไปทำ ที่เสียอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเพราะว่าหนึ่งเสียเวลา ไม่มีใครดูแล แล้วก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายสูงด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เราพิจารณานะฮะถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้อู่แถวๆนั้นทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นหนักๆถึงขนาดว่าเครื่องพังอะไรพวกนี้ยอมเสียค่ารถสไลด์กลับมาซ่อมที่บ้านดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าเราเสียต่างจังหวัดมันก็หลายต่อครับเชื่อฮะ เพราะว่าเราต้องรีบใช้รถนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะฮะก็บ่นไปเรื่อยฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ก็ คนเดียวครับ เหงาระบายโทรศัพท์ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ